จะมาอนุรักษ์เนี่ย เรียกง่ายๆว่าเป็นแม่บ้านนะ ส่งลูก เช้าไปส่งลูกเขาเรียนราชินี3คนเรียนในวังหลวงคนหนึ่ง มันก็มีเวลาเหลือแล้ว ก็ไปค้นเรื่องราวอยู่ในหอสมุดประมาณ6ปีก็เสริมจากการประสบการณ์ที่เราตอนเด็กๆเราได้ช่วยพ่อแม่เรายังไง ซึ่งสมัยก่อนนี่เขาเอื้ออาทรกันนะ บ้านนี้ขาดอะไรให้ยืมจนกระทั่งป้าเนี่ย ขายไม่ได้เลยแรกๆคุยกับพระรูปหนึ่งที่ท่านมาสั่งบาตรท่านกล้าที่จะสั่ง ตอนนั้นก็ยังจ้างเขาอยู่ยังไม่เป็นก็บอกว่าไม่เป็นไร ยังไม่ถึงเวลาของโยม ค่ะ แต่ว่าดิฉันจะต้องทำให้คนเนี่ยรู้จักดิฉันให้มากที่สุด จากวันนั้นปี47จนบัดนี้ ทุกคนจะต้องวิ่งเข้ามาที่ร้านนี้ เพราะเราทำบาตรได้ แต่ถ้าเป็นคุณคนอื่นเนี่ยปีหนึ่งซื้อใบหนึ่งก็คิดแล้วโอ้โหมันเยอะนะ เว้นไปเลยอีก5ปีถึงจะทำสักทีแต่เราทำทุกปีนะ ปีละ5ชิ้น4ชิ้นแล้วแต่ลูกค้าที่ซึ่งเป็นพระที่สั่งของแล้วก็ไม่เคยที่จะเห็นหน้ากันเลยแต่คุยกันสนิทมากเลย นะก็ทำไปอย่างนั้นนี่คือเลยกลายเป็นคล้ายๆเหมือนว่า มันเป็นแรงบันดาลใจด้วยที่เราอยากจะทำ